Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, but just like that. Block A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  block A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  block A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  block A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  block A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  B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 .
สบายดีทุกคนแพ้คนปะ สบายดี สบายดีทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแรกของช่องเฮาเนาะซึ่งยังบ่มีชื่อเถื่อแน่นอน คลิปแรกเขาจะให้คนใน TikTok พากันตั้งชื่อให้ เพราะว่าเขาจะเห็น YouTube จะเป็น YouTuber สินะ YouTuber สินะ เออและแนวทางของคลิปเนาะจะบอกไว้ก่อนว่าเราสามารถเฮ็ดได้เบิดเลยตาม ตามอย่างเขายังไม่มีเอฟ
ตามอารมณ์
ซีเถื่อ อ่านตามคอมเมนต์เนาะเขาสามารถเฮ็ดได้เบิดเลยแล้วก็ตามอารมณ์ เออก่อนอื่นแนะนำชื่อ เขาชื่อโมนาเด้อ
สกี้นะจ๊ะแก้วคุณฝนนะจ๊ะ
เออสองคนนี้ก็จะบ่ค่อยเข้าหาจะกระแดปานใด
บอเลยเป็นคนสงเงียบเคียบคมเนาะ
มาเธอ อยากให้เห็นคลิปแบบไหนเนาะสามารถคอมเมนต์มาได้ จะเห็นคลิปม่วนๆให้บางคนเบิ่งอยากเห็นอยากเห็นคลิปอย่างก็คอมเมนต์ไปแบบไปหยอกผู้บ่าวบ่อย่างนี้นะ เออ
บอเดอร์
เออ อยากเห็นคอนเทนต์อย่างพากันคอมเมนต์เนาะ เดี๋ยวพวกเขาจะเฮ็ดออกมาให้เบิ่งแต่ว่าก่อนอื่นอยากได้ชื่อช่องพากันตั้งให้แน่
ฝากทุกคนตั้งให้เด้อฝากด้วยนะทุกคน
แม่ ใครที่ว่าตั้งให้เขาแบบถูกใจเป็นเป็นชื่อที่ว่าพวกเขามักหั้นนะ เดี๋ยวเขาจะแจกบัตรเติมเงินเนาะหนึ่งบาทห้าสิบพันกีบแจกห้าสิบพันคอมเมนต์เลย บ๊ายบาย
ไป บ๊ายบาย